สวัสดีครับ ผมพีทครับ ประธานสายงานบริหารความเสี่ยง กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทร ฝั่ง risk เนี่ยดูอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องลงลึกมีความเข้าใจจริง มันก็ตรงกับสิ่งที่ตัวเองชอบ ก็เป็นคนชอบ ตัวเลขชอบสถิติชอบสูตรคำนวณ ก็เลยไปเรียนทางด้าน วิศวะก่อนวิศวะไฟฟ้า จากนั้นก็ไปวิศวกรรมการจัดการก็ไปชอบสาขาวิชาหนึ่งคือการวิจัยการดำเนินงานนะฮะไปเรียนปริญญาเอกทางด้านนั้น แต่พอดีตอนนั้นก็มีสาขาวิชาหนึ่งเกิดขึ้นมาก็คือวิศวกรรมการเงินนะฮะซึ่งเอาเรื่องพวกนี้ไปใช้ในทางด้านการเงิน จากนั้นก็เรียนมาแล้วใช้วิชานี้ทำมาหากินมาตลอดมีความสุขมากฮะ เราเอาคนที่มีความรู้ความชำนาญหลาย ๆ ด้านเนี่ยมาทำงานด้วยกัน แล้วก็ทำกันไป ช่วยกันแก้ปัญหานะฮะอย่างมีความสุขเลยและได้ชิ้นงานที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงฝั่ง risk เนี่ย จะดูอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องดูลงไปถึงข้างใต้เลยนะครับ คือทำงานกันด้วยศึกษาไปด้วย แล้วก็ลงลึกมีความเข้าใจจริง เพราะว่าตัว risk management เนี่ยเวลามีปัญหาขึ้นมาอันหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องโจทย์ทางธุรกิจเนี่ยไม่ได้แค่ว่าดูว่ามันทำอะไรได้แค่ไหนยังไง ต้องดูถึงสมมุติฐานนะครับ ข้อจำกัดอยู่ภายใน แล้วก็เวลามันเลยไปจากนั้นเนี่ยมันไม่เป็นไปตามนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไร โดยส่วนตัวเวลา จะทำอะไรสักอย่าง เช่นจะเอาแมวมาเลี้ยง ผมก็จะไปดูว่ามันมาจากพันธุ์อะไรผสมกับอะไรเป็นยังไง รู้สึกตรงกับสิ่งที่ชอบ นอกจากทำงานกันแล้วเนี่ยเราใช้ชีวิตที่นอกจากนั้นมีกิจกรรมร่วมกันเยอะมากนะฮะเรามีชมรมนะครับของ KKP เนี่ยหลากหลายมากเลย ผมเองเนี่ยเย็นๆก็ฟิตเนสกับน้องๆ หรือไม่ก็ไปจัดทีมกันไปวิ่ง ใช้เวลาด้วยกันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นครอบครัวแล้วก็บางทีน้องๆบางคนก็มีปัญหามีอกหักบ้างอะไรบ้างนะฮะก็ผมไม่ได้ถนัดเรื่องนั้นหรอกนะฮะที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้แต่ก็ช่วยๆกันคนที่เขาถนัดก็ไปช่วยคุยช่วยปลอบ จริงๆ แล้วการสัมภาษณ์งานเนี่ยเป็น two way communication ด้วยไม่ใช่ว่าเราจะเลือกน้องๆ คนนั้นอย่างเดียวจริงๆ น้องๆ เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกเราด้วย สิ่งที่เราต้องทำก็คืออธิบายภาพให้เห็นกันเลยตั้งแต่ล่วงหน้าว่าตำแหน่งที่น้องต้องทำอยู่ตรงไหนขององค์กรมีหน้าที่อะไร ใช้ skill ความถนัดแบบไหน มันเป็นเรื่องของตรรกะ แล้วก็เข้าใจลงลึกในทฤษฎีนะครับ ชอบไม่ชอบเนี่ยเราต้องอธิบายกันให้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายก่อนนะฮะเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าจริง ๆ แล้วเข้ามาแล้วตัวน้องเองก็ต้องมีความสุข แล้วก็สนใจสิ่งที่ทำตอนที่เราคัดเลือกเนี่ยนะครับเรื่องของเกรดดีๆเนี่ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นประตูเปิดทางให้เราสนใจก่อน แต่จริง ๆ แล้วลึกๆลงไปเนี่ยเราอยากได้คนที่รู้จริงลงลึกเข้าใจ เรื่องสำคัญที่สุดต้องถามตัวเราเองก่อนว่าจริงๆเรามีความถนัดทางไหนชอบอะไรนะครับแล้วค่อยมองหาสิ่งที่ตอบโจทย์กับตัวเรานะถ้าเกิดเราเลือกตรงนั้นได้เราจะทำงานอย่างมีความสุขนะฮะรักในงานที่ทำตื่นเช้ามาเนี่ยก็จะอยากมาทำงานชิ้นงานจะออกมาดีนะครับ effort ที่ลงไปก็จะเป็นเรื่องของการหาความรู้ที่เพิ่มเติมพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆแล้วก็มีเวลาที่จะเอาไปใช้ชีวิตอย่างอื่นนะฮะที่สมดุลแล้วก็มีความหลากหลายในการใช้ชีวิตมากขึ้น จริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่อง risk ครับการรู้ลึกรู้จริงมันตอบโจทย์ทุกอย่างในชีวิตครับ